สวัสดีค่ะน้องๆหนูๆลูกๆหลานๆทุกๆคนนะคะมาพบกับป้ายุ้ยตะลุยดวงนะคะประจำวันกันดีกว่าเนาะ Pick a Card รายวันกันดีกว่านะคะก็ เป็น Pick a Card ดวงรายวันประจำวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะมาดูกันว่าการงานการเงินความรักความสัมพันธ์แล้วก็คำแนะนำในวันพรุ่งนี้นะมีอะไรบ้างนะคะมาแนะนำกองไพ่กันก่อนนะคะซ้ายมือนี้นะคะเห็นไหมเอ่ย ซ้ายมือนะคะ กองนี้นะคะกองที่หนึ่งค่ะ ตรงกลางนี้นะคะกองที่สองนะคะ และสุดท้ายค่ะ กองที่สามนะคะ อ่า เห็นไหมเอ่ย หนึ่ง สอง สามนะคะ ก่อนที่จะ เลือกไพ่นะคะขอให้ ตั้งสมาธินะคะแล้วก็ อธิษฐานนะคะขอเลือกกองที่เป็นกองของเรานะคะอ่าจะเลือกหนึ่ง สอง สามนะคะแล้วก็คิดไว้ในใจหรือว่าพิมพ์บอกข้างล่างนี้ก็ได้นะคะเดี๋ยวเราจะมาอ่านสาม สองแล้วก็หนึ่งนะคะมาดูกองที่สามกันก่อนนะคะเป็นยังไงบ้างการงานค่ะ พรุ่งนี้นะคะขึ้น The Tower มาเลยนะการงานพรุ่งนี้นะคะน่าจะเป็นงานที่ปุบปับกระทันหันงานที่ไม่ทันตั้งตัวนะคะพรุ่งนี้ขอให้เตรียมรับมือกับเรื่องที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นนะคะเป็นงานอะไรที่เข้ามาโดยกระทันหันนะเออแบบอยู่ดีๆก็มีงานด่วนเข้ามาต้องรีบทำต้องวางงานอื่นทิ้งก่อนแล้วก็ไปทำงานนี้ก่อนนะคะเป็นลักษณะนั้นนะในวันพรุ่งนี้นะคะ ส่วนการเงินค่ะ การเงินอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราคิดสักเท่าไหร่นะมันเหมือนเรา เอ่อมีความคาดหวังอยู่แหละว่าจะได้จากงานนั้นงานนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่ามันอาจจะยังไม่เป็นอย่างที่เราคิดสักเท่าไหร่ในเรื่องของการเงินนะคะเพราะฉะนั้นอาจจะต้องโฟกัสงานหรือว่า สิ่งที่ทำให้เราได้เงินแน่ๆก่อนนะอย่าเพิ่งไปคาดหวังกับอะไรที่มันลอยๆแบบว่าเฮ้ยมันมีโอกาสเข้ามาแต่ว่า เรายังไม่มั่นใจกับอันนั้นนะคะเราเลือกทำใน งานที่มันได้เงินชัวร์ๆก่อนนะเพราะมันเหมือนกับมันมีหลายอย่างที่ให้เราทำอ่ะเราโฟกัสสิ่งที่มันได้เงินชัวร์ๆก่อนนะคะในวันพรุ่งนี้นะ ส่วนความรักความสัมพันธ์ขึ้นหนึ่งไม้เท้ามานะคะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะหรือว่าได้มีการทำกิจกรรมใหม่ๆนะคะมีเขาเรียกว่าพรุ่งนี้ความรักค่อนข้างที่จะไปในทิศทางที่ดีนะอืม เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีนะคะพรุ่งนี้ถ้าเกิดใครที่จะ ชวนคนรักไปไหนนะก็เป็นโอกาสดีนะพรุ่งนี้น่าจะเป็นเรื่องดีๆเกิดขึ้นนะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ค่ะส่วนคำแนะนำในวันพรุ่งนี้นะคะขึ้น The High Priestess มานะเขาบอกว่าไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะขอให้เชื่อในเซนส์เชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองนะคะในการตัดสินใจพรุ่งนี้นะอ่าอย่าเขาเรียกว่า อ่าถ้าต้องมีอะไรเข้ามานะคะเลือกตามสัญชาตญาณของเราเลือกตามความรู้สึกของเรานะคะพรุ่งนี้เซนส์ค่อนข้างแรงนะอ่าบอกเลยนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่สามนะคะ มาต่อไปนะคะเป็นกองที่สองค่ะมาดูกันการงานนะคะกองที่สองได้เก้า เก้าเหรียญขึ้นมานะคะพรุ่งนี้งานค่อนข้างที่จะอ่า สบายสบายนะมันเป็นงานที่ไม่ได้ ลำบากหรือเกินความสามารถของเรานะคะงานค่อนข้างที่จะมั่นคงเลยทีเดียวนะวันพรุ่งนี้นะทำแบบสบายๆชิลๆนะคะอ่าเป็นงานที่รักงานที่ชอบนี่แหละนะอ่า ส่วนการเงินค่ะโอ้ขึ้นหนึ่งเหรียญมานะพรุ่งนี้นะคะน่าจะมีข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะมีโอกาสดีๆเข้ามาในเรื่องของการเงินก็ เตรียมไว้เตรียมเขาเรียกว่า เตรียมรับทรัพย์นะในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่สองนะคะส่วนความรักความสัมพันธ์โอ้ ดีงาม Lover ขึ้นมานะคะการงานก็ดีการเงินก็ดีความรักก็ยังสวีทหวานแหววอีกนะกองที่สองนะคะความรักค่อนข้างที่จะ ดีนะแล้วก็มีการ สนับสนุนสนับสนุน support กันดีนะคะรักกันดีนะในวันพรุ่งนี้ค่ะสามัคคีกันดีค่ะคำแนะนำค่ะขึ้นมาสิบไม้เท้านะคะ ก็ เขาบอกว่าตอนนี้ทุกอย่างนะคะเราค่อนข้างมีเป้าหมายมีจุดมุ่งหมายที่ชัดเจนแล้วแหละก็ขอให้ทำมันต่อไปเรื่อยๆนะอืมแต่ว่าถ้าอะไรที่มันรู้สึกว่ามันหนักมันเกินกำลังเราแล้วเราอาจจะต้องบริหารจัดการเวลาใหม่หรือว่าอาจจะต้องพักก่อนเพื่อที่จะให้มีแรงนะคะเพื่อที่จะมีกำลังที่จะไปต่อนะคะอันนี้ก็ต้องบริหารจัดการเวลาหรือว่าบริหารจัดการในเรื่องต่างๆให้ดีๆนะคะกลับมาพิจารณาดูให้ดีๆเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าว่ามันเห็นอยู่แล้วเราใกล้ถึงจุดหมายแล้วแต่ว่าบางทีอาจจะรู้สึกเหนื่อยรู้สึกล้ากับสิ่งที่กำลังทำอยู่นะคะก็อาจจะกลับมาทบทวนแล้วก็เพื่อที่จะพิจารณาแล้วก็ ตัดสินใจใหม่นะแต่ว่าก็แค่ทำมันเหมือนเดิมก็สำเร็จนะคะแต่ว่าก็อาจจะต้องดูสภาพสุขภาพของตัวเองนิดนึงนะในไพ่ใบนี้แต่รวมๆแล้วในชุดกองที่สองนะคะค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะคะ อ่าพรุ่งนี้ค่อนข้างดีเลยล่ะ ของกองที่สองนะคะ ต่อไปนะคะเป็นกองที่ หนึ่งนะมาดูกันค่ะการงานค่ะ ขึ้น Temperance มานะคะพรุ่งนี้ อ่าการงานค่อนข้างที่จะไปในทิศทางที่ดีมีการได้ทดลองทำอะไรใหม่ๆนะคะหรือว่ามีการเดินทางนะพรุ่งนี้ถ้าได้เดินทางถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากนะคะในเรื่องของการงานนะคะมีการทำให้ถ้าเกิดเดินทางหรือว่าทำอะไรใหม่ๆเนี่ยมันจะทำให้เรื่องของการงานของเราเนี่ยเติบโตพัฒนาก้าวหน้าไปมากขึ้นนะคะพรุ่งนี้ลองดูนะถ้าเกิดใครยังไม่ได้ตัดสินใจว่าพรุ่งนี้จะทำอะไรดีนะคะลอง เริ่มวางแผนในการที่จะเดินทางหรือว่าเริ่มวางแผนที่จะทำอะไรทดลองทำอะไรใหม่ๆดูนะคะ ส่วนการเงินค่ะ การเงิน อาจจะมีความเครียดมีความกดดันบางสิ่งบางอย่างในเรื่องของการเงินนะคะต้องเอ่อคิดพิจารณาให้รอบคอบในการตัดสินใจใช้เงินแต่ละครั้งนะน่าจะมีความกดดันหลายๆอย่างนะคะก็ให้บริหารจัดการทางการเงินให้ดีเนาะอืม แต่ว่าเดี๋ยวแต่ว่า มันพอบทสรุปของการเงินเนี้ยค่ะถือว่าจะไป มันก็ เป็นไปในทิศทางที่ดีนะแต่ว่าระหว่างทางที่ ในเรื่องของการเงินเนี่ยค่ะมันทำให้เราต้องเครียดต้องกดดันหรือว่าต้องพิจารณาให้รอบคอบแต่สุดท้ายแล้วก็ทุกอย่างจะผ่านไปได้เนาะ ส่วนความรักความสัมพันธ์พรุ่งนี้ขออยู่กับตัวเองขอใช้เวลากับตัวเองนะคะยังไม่อยากให้ใครเข้ามายุ่งเข้ามาเอ่อ เข้ามา อะไรอะเรียกว่าไม่อยากยังไม่อยากคุยยังไม่อยากที่จะสนใจใครนะในวันพรุ่งนี้นะคะขอเวลาอยู่กับตัวเองดีกว่านะขออยู่กับโลกส่วนตัวของตัวเองนะคะในวันพรุ่งนี้ส่วนคำแนะนำค่ะคำแนะนำเขาบอกว่าให้อ่าเรื่องเป็นการงานนะคะก็ให้ลงมือทำในสิ่งที่รักสิ่งที่ชอบคุณสามารถทำได้อยู่แล้วแหละมั่นใจในตัวเองนะคะแล้วก็ลุยไปให้สุดนะอืมโอเคค่ะก็จบแล้วนะคะสามกองนะในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ